สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแกะกล่องเจ้ากาต้มน้ำของยี่ห้อ Time More นะครับ Time More เป็นยี่ห้อที่ผลิตอุปกรณ์ในการชงกาแฟหลากหลายนะครับ คลิปนี้ก็เป็นกาต้มน้ำขนาด สามร้อย มิลลิลิตรนะครับ ก็ออกมาให้เราดูกันนะครับว่ากาต้มน้ำตัวเล็กๆขนาดนี้เป็นยังไงบ้าง ไม่ใช่กาต้มน้ำไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าข้างในกล่องเขาเตรียมอะไรไว้ให้กับลูกค้านะครับ อันนี้นะครับก็เป็นสภาพกล่องที่ผมสั่งซื้อผ่านออนไลน์มานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในสภาพกล่อง ก็จะมี รอยนิดนึงนะครับ จากการขนส่ง อันนี้ก็เป็นไปรษณีย์ของทางออสเตรเลียนะครับ ผมสั่งให้เขามาส่งที่ล็อกเกอร์นะครับ ซึ่งผมเคยทำคลิปไปแล้วเพื่อความสะดวกในการไปรับสินค้านะครับ ผมก็จะพามา ดูข้างในกันเลยครับว่า สภาพยังดีอยู่ไหม เรามาเริ่มแกะกันเลยนะครับ ผมก็ จะแกะตรงนี้นะครับ อันนี้ก็มีการห่อหุ้ม นะครับ ที่เป็น น่าจะเป็นสิ่งกันกระแทกนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะได้เห็น กาน้ำนะครับของ Time More นะครับ เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวแกะออกมาดูกัน ดึงออกมาเลยนะครับ สำหรับในกล่องนะครับ ก็ลองดูยัดกระดาษมาเพียบเลยนะครับ อ่านี่ก็ผมสั่งซื้อกับทางบริษัทนี้นะครับ ไม่ได้สปอนเซอร์นะครับ เขาก็มีโบรชัวร์มาให้ ว้าว แล้วมี gift voucher มาให้ด้วยนะครับ โอเค ก็ ร้อยเหรียญ เกี่ยวกับไวน์นะครับ อ้าวค่อยว่ากันในเรื่องของสิ่งที่แถมมานะครับ ก็มี นามบัตรของร้าน อันนี้ก็เป็นส่วนประกอบหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวกล่อง กาน้ำกันเลยดีกว่านะครับ มาดูสภาพกล่องกันเลยนะครับ อันนี้นะครับเขาบอกว่าถ้าถือกาในสภาพแบบนี้นะครับ มุมนี้มันจะได้ เก้าสิบ องศา อันนี้ก็เป็นมันๆนิดนึง กล่องจะเป็นลักษณะด้านนิดนึง มีรอยบุบหัวมุมตรงนี้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นที่เปิดนะครับ เดี๋ยวดูรอบกล่องกันก่อนนะครับ ดูด้านนี้บ้างนะครับสำหรับด้านนี้นะครับก็จะเป็นการบ่งบอกถึงรายละเอียดของผู้ผลิตนะครับ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ชื่อบริษัทนะครับ location เว็บไซต์เบอร์ติดต่อแล้วก็จะมีสติกเกอร์ขาวๆตัวนี้นะครับก็บ่งบอกถึงผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็คือกาน้ำตัวนี้มีขนาด สามร้อย มิลลิลิตรนะครับเนื่องจากกาน้ำตัวนี้มีหลายขนาดนะครับอันนี้เป็นขนาดที่เล็กสุดก็คือ สามร้อย มิลลิลิตรนะครับมาดูอีกด้านหนึ่งนะครับสำหรับด้านนี้ก็ไม่มีอะไรเลยนะครับก็เป็นด้านที่ไม่มีฝาเปิดของกล่องนะครับก็เป็นด้านสำหรับเอาไว้โชว์นะครับ มาดูอีกด้านหนึ่งนะครับด้านนี้ก็ จะมีรูปของกาน้ำที่อยู่ด้านนี้นะครับเพื่อเชื่อมต่อกับด้าน แรกที่เราดูกันนะครับสำหรับฐานก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะมี รูปหยดน้ำของแต่ละฝั่งอยู่ตรงนี้ นะครับ สำหรับด้านบนก็จะเป็นโลโก้ของ Time More นะครับ ผมก็ ใช้นิ้วนะครับมาวางที่สัญลักษณ์ตรงนี้ที่เขาน่าจะเป็นสำหรับนิ้วโป้งนะครับหรือนิ้วอะไรก็ได้แกะออกมานะครับจากนั้นมันจะเบี่ยงๆออกมาอย่างนี้นะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วก็ แกะตรงนี้ขึ้น นะครับ ตรงนี้ก็จะประมาณ ก็จะมี ตัวถุงกันกระแทกที่อยู่ด้านในของกล่องนะครับ ดูข้างในกัน มีถุงกันกระแทกสลับกาน้ำนะครับ เดี๋ยวไปดูกันอีกทีนะครับ อันนี้ก็จะมี น่าจะเป็น พวกใบประกันแล้วก็คู่มือต่างๆนะครับเดี๋ยวเอามาดูกัน ใบแรกที่ผมหยิบขึ้นมามันก็เป็นใบรับประกันนะครับเขียนว่า warranty card นะครับ อ่า ก็ส่วนใหญ่เป็นภาษาจีนแล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับ ก็มี วันที่ซ่อมนะครับรายละเอียดเกี่ยวกับวันที่ซ่อมด้วยโอเคเนาะ เรามาดูอีกใบหนึ่งนะครับส่วนใหญ่จะเป็นภาษาจีนนะครับ เรามาดูอีกใบนึงคือใบอะไร ใบนี้ก็เป็นแค่ใบ certificate นะครับ ใบประกาศนียบัตรของเขาแค่นั้นเองเรื่องของผลงานเขานะครับ ก็มีประมาณนี้ มาดูที่ตัวกาน้ำกันเลยดีกว่านะครับ ถุงที่ห่อหุ้มนะครับก็ เป็นถุงกระแทกนะครับประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นขนาด กาน้ำสามร้อยมิลลิลิตรนะครับความสูงของกานะครับจากฐานตัวนี้ถึงตรงนี้ สิบเซนนะครับจากฐานตัวนี้ถึงที่จับตรงนี้สิบสามเซนนะครับฐานตรงนี้นะครับจาก ตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับก็คือเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า เซนนะครับแล้วก็ เส้นผ่าศูนย์กลางของตัวด้านบนอยู่ที่ หกเซนติเมตรนะครับที่ฝาด้านบนนะครับก็จะมีรูตรงนี้ทั้งระบายน้ำก็ได้แล้วก็เสียบตัววัดอุณหภูมิตรงตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ มียางตรงนี้นะครับ ปิดไว้นะครับน่าจะช่วยกันกระแทกในระหว่างการขนส่งนะครับ ผมก็จะเก็บไว้เวลาผมเดินทาง ไปแคมปิ้งนะครับไปดริปกาแฟที่ แคมปิ้งนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะพกพาสะดวก เราดื่มคนเดียวนะครับไม่ต้องซื้ออันใหญ่มากพกอันเดียวขนาดประมาณนี้นะครับ เนี่ยดูความสูงของ iPhone สิบ เอส Max นะครับยังสูงกว่าเลยนะครับ iPhone สิบ เอส Max ยังสูงกว่าตัว กาเลยนะครับ ก็จะได้ไม่หนักมือในขณะที่เราวนน้ำตอนดริปนะครับก็ประมาณนี้ รายละเอียดตัวนี้ผมต้องไปศึกษานะครับเพราะว่าผมจะซื้อตัวใหญ่มาอยู่นะครับอีกทีหนึ่งเพื่อมาชงเวลาแขกมาที่บ้านอันนี้สำหรับดื่มคนเดียวนะครับก็น่าจะประมาณ สามร้อยมิลลิลิตรน่าจะพอเหมาะ ด้านอีกด้านหนึ่งนะครับไม่มีโลโก้นะครับ ไม่มีโลโก้ของ Time More คือด้านหน้า เดี๋ยวมาเปิดฝาข้างในกันนะครับดูข้างในกัน ผมก็จะเปิดฝานะครับ มาดูข้างในมีอะไรบ้าง ข้างในแถมสารกันชื้นมาด้วยครับ ที่ตัวฝาขอบๆเราจะเห็นว่ามันจะมีตัวทำเหมือนกับสปริงให้เรานะครับเวลาเราเอาฝาไปปิดที่ตัวกามันจะได้ไม่หลุดง่ายนะครับมีด้วยกันสามจุดด้วยกันนะครับ หนึ่งจุดสองจุด สามจุดนะครับตัวนี้ก็เป็นรูไว้เสียบตัววัดอุณหภูมิหรือไว้ระบายไอน้ำนะครับ เดี๋ยวเราปิดฝาให้ดูกันนะครับ ปิดฝาแล้วค่อนข้างแน่นเลยนะครับ เขย่าแล้วไม่หลุดนะครับเขย่าแล้วไม่หลุด แน่นเลยตัวล็อกของเขานะครับ สำหรับรูที่ส่งน้ำออกไปข้างนอกจากตัว body ของตัวกาเนี่ยนะครับก็จะมีด้วยกันห้ารูนะครับเราจะมองผ่านตรงนี้ได้เห็นได้แค่สามรูแค่นั้นเองนะครับสามรูที่อยู่ตรงกลางมันจะมีสองรูที่อยู่ด้านล่างอีกนะครับ มุมกล้องอาจจะมองไม่เห็นนะครับ มีทั้งหมดห้ารูนะครับ นี่ก็คือปลายท่อนะครับเดี๋ยวผมจะโฟกัสไปเรื่อยๆนะครับ ให้เราได้เห็นโครงสร้างกัน ชัดๆกันนะครับนี่ครับจุดยืนของเขาก็นี่ครับตัวปล่อยน้ำอยู่ค่อนข้างต่ำจากฐานนะครับก็สร้างชื่อเสียงให้กับกาน้ำยี่ห้อนี้นะครับโดยมันมีขนาดเล็กด้วยนะครับเวลาเราถือแล้วก็เทน้ำในขณะที่ดริปกาแฟนะครับค่อนข้างที่จะสะดวกนะครับเพราะมันเบา เราดื่มกาแฟไม่เกินสามร้อยมิลลิลิตรอยู่แล้วนะครับส่วนใหญ่โดยปกตินะครับก็ใช้กาน้ำขนาดนี้ก็จะพอดีมือโดยใครที่ชอบไป พักแรมนะครับไปแคมปิ้งนะครับ ใช้กาขนาดนี้นะครับผมว่าน่าจะเหมาะ ผมซื้อมาเพราะว่าชอบไปแคมปิ้งนะครับ แล้วก็ มาเวลาเราไปแคมปิ้งเราใช้เตาแก๊สนะครับก็เลยเอามาให้พวกเราดูนะครับว่า ลักษณะมันเป็นยังไงนะครับ มาดูมือจับมือจับก็ประมาณนี้นะครับ วัสดุค่อนข้างทำออกมาดีเลยนะครับ จับนะครับ ได้แค่สามนิ้วนะครับ จับได้แค่สามนิ้วน่าจะประคองง่ายในขณะที่วนๆน้ำอยู่บนตัวดริปนะครับ ขณะที่เราดริปกาแฟนะครับ เทน้ำลงไปนะครับเทน้ำร้อนลงไปเดี๋ยวไปดูข้อต่อข้างในกัน ข้างในของตัวกานะครับ จะไม่เห็นรอยต่อที่ตัวมือจับเลยนะครับ ก็จะมีแค่รอยต่อที่จะ ส่งน้ำออกไปข้างนอกนะครับแค่นั้นเอง เดี๋ยวจะลองใช้งานดูนะครับผมจะไปแคมปิ้งข้างนอกแล้วก็ผมจะลองใช้กับกับเตาที่เป็นเตาแก๊สดูนะครับว่า มันจะทนทานขนาดไหนนะครับ ก็ประมาณนี้ ขนาดของมันนะครับก็เล็กกระทัดรัดเหมาะสำหรับการเดินทางเลยผมชอบเดินทางชอบแคมปิ้งนะครับการใช้งานนะครับผมจะไปสาธิตนอกสถานที่กับอุปกรณ์ชงกาแฟของผมแบบต่างๆนะครับนะถือจับจะดริปก็ไม่หนักมือเท่าไหร่นะครับดื่ม สองสาม คนก็พอดีเพราะว่าปริมาณน้ำค่อนข้างที่จะตวงง่ายมันแค่สามร้อยมิลลิลิตรเองนะครับโอเคนะครับอย่าลืมติดตามนะครับว่าผมจะไปชงกาแฟนอกสถานที่กับกาต้มน้ำตัวนี้กับอุปกรณ์ชงกาแฟอะไรยังไงบ้างอย่าลืมติดตามชมนะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามสวัสดีครับ